สัปดาห์หน้าวันที่ แปด กุมภาพันธ์ ภาพยนตร์ สิบสี่ ครั้งซึ่งมีเพลงไกลออกไปของเรา DayTripper จะจะ สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในเช้าวันหนึ่ง เช้าวันหนึ่งวันนี้ครับอยู่ที่กรุงเทพประเทศไทยเป็นไงบ้างครับช่วงปีใหม่ขอให้ทุกคนเริ่มต้นด้วยความราบรื่นและมีความสุขนะครับวันนี้มีเรื่องสำคัญหลายๆเรื่องจะมาแจ้งให้ทราบกันนะครับอันดับแรก สัปดาห์หน้าครับวันที่ แปด กุมภาพันธ์ครับปีที่แล้วครับหลายคนได้ฟังได้ดูได้กลับมาคิดถึงเพลงของพวกเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับในเพลงไกลออกไปถูกเลือกเป็นเพลงประกอบหนังครับอย่างที่ทุกคนทราบก็คือเรื่อง สิบสี่ อีกครั้งซึ่งฉายกันไปในโรงภาพยนตร์แล้วนะครับหลายคนเข้าไปดูแล้วก็เข้าไปฟังเพลงของพวกเรากันก็ส่งความคิดเห็นส่งความคิดถึงเข้ามามากมายเลยนะครับต้องขอขอบคุณณโอกาสนี้นะครับแน่นอนครับจะขาดไปได้ยังไงสัปดาห์หน้านะครับวันที่ แปด กุมภาพันธ์ภาพยนตร์ สิบสี่ ครั้งซึ่งมีเพลงไกลออกไปของพวกเรา DayTripper ครับ จะเข้า NETFLIX ครับแล้วก็จะพบกับเพลงของพวกเราครับไกลออกไปอยู่ในภาพยนตร์เราลองมาทายกันว่าอยู่ตรงไหนบ้างใครที่กด subscribe แล้วนะครับในช่องของเราแล้วตอบถูกเดี๋ยวเรามีรางวัลให้ครับไม่แน่นะครับหลังจากนี้เราจะเล่นเกมกับเพื่อนๆที่กด subscribe เรียบร้อยแล้วคอยติดตามดูนะครับพวกเรานะครับก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งไปสู่ทีมงานทุกคนนะครับสามคนฟรีทีมงานประชาสัมพันธ์ทีมงาน production พี่เป้ผู้กำกับนะครับคุณแอนนะครับน้องโรมรันนะครับทุกๆคนเลยครับทำให้มีน้องๆรุ่นใหม่หลายๆคนเข้ามาฟังเข้ามาชมเพลงของพวกเรากันนะครับ เมื่อเช้านี้ครับผมได้เห็นข่าวแยกวงของวงดนตรีหลายๆวงนะครับเรานึกถึงวงดนตรีของพวกเราเหมือนกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้ครับน่าจะถึงเวลาแล้วครับที่เราจะบอกเล่าเรื่องราวสนุกๆเรื่องราวในช่วงของการทำงานกับวง DayTripper ในอัลบั้มชุดต่างๆนะครับรวมถึงชุดนี้ครับชุดที่หลายๆคนรักและรอคอย Seven Days ครับผม Seven Days นะครับหรือปกเงินของพวกเรานะครับแหมแต่ละปกของเรานะครับก็ถูกตั้งสมญานามเป็นสีของปกนะครับไม่เป็นปกเงินปกเขียวแล้วก็ช่วงหลังก็จะมีปกเหลืองแล้วก็อะไรต่างๆอีกนะครับเดี๋ยวไว้ทยอยมาเล่าแต่วันนี้ครับยังไงก็ตามเราจะมาพูดถึง Seven Day แน่นอนครับอัลบั้มนี้นะครับก็อัลบั้มที่ทำให้พวกเราได้รู้จักกันถือว่าเป็นอัลบั้มแนะนำตัวของพวกเราก็ได้นะครับในสาวแบบพวกเรา ก็จะมีเพลงอย่างฮูฮูนะฮะ จะมีเพลงหนึ่งครั้งนะครับสื่อสารเพลงสุดโหดนะครับกับหนึ่งวันในหนึ่งวันนะครับ
เจ็ดวันในหนึ่งวัน
รวมถึงอีกหลายๆเพลงนะครับอัลบั้มชุดนี้นะฮะก็ผมกับคุณจีนะครับมาจากวงเอมิลี่ตอนนี้ก็ถูกเรียกร้องมามากจริงๆครับว่าอยากจะฟังเพลงของวงมีหลายคนนะครับที่ถามมาถึงขนาดที่ว่าเมื่อไหร่จะทำแผ่นเสียงปั๊มเทปปั๊มซีดีโอ้โหอันนี้ต้องมีผู้เกี่ยวข้องอีกหลายๆคนนะครับลองมาดูกันนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะครับโอเคสำหรับชุด Seven Day นะครับใครที่มีนะครับถ่ายรูปมาโชว์กันหน่อยนะครับแล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่กด subscribe ช่องเราแล้วนะเราจะเลือกแล้วก็มอบรางวัลส่งให้ถึงบ้านเลยครับความรู้สึกเกี่ยวกับชุด Seven Day จะเป็นคลิป งานเขียนเป็นภาพถ่ายเป็นวิดีโออะไรก็ได้นะครับ ที่ทุกคนมีความรู้สึกเกี่ยวกับอัลบั้มชุดนี้ส่งมาให้ผมแล้วผมจะส่งรางวัลสุดพิเศษให้คุณกลับไปแน่นอนครับอัลบั้มชุด Seven Day นะก็มีทั้งหมด สิบสอง track นะครับ พูดมาถึงขนาดนี้ก็คงทราบแล้วใช่ไหมครับว่าหลังจากเราอัปโหลดอัลบั้มชุด Pop Music ไปนะครับ จนครบทุกเพลงในแบบ Remaster ครับ เก้าสิบหก เค รวมถึงกีตาร์ playthrough คลิปการพูดถึงไปจนครบหมดแล้วนะแน่นอนครับว่าต่อจากนี้นะครับ ทุกคนจะได้ฟังผลงาน Remaster จากอัลบั้ม Seven Day คอยติดตามทางช่อง TuanThailand จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับดนตรีทุกอย่างทุกวงที่ผมมีส่วนร่วม เอามาให้ฟังให้ดูกันฟรีๆครับ อ่ะสำหรับคนที่ถามเข้ามานะครับในเรื่องของคลิปของการไปทัวร์คอนเสิร์ตต่างๆ ที่ผมทยอยทำออกมานะครับล่าสุดก็เป็นคลิปโตเกียวนะครับ โดยเจาะไปที่ชิโมกิตาซาวะนะครับ ซึ่งเป็นที่ที่เราใช้ออดิชั่นอัลบั้มเดี่ยวของผมที่ออกที่ญี่ปุ่นครับ Black Painting ที่ออกกับกับ ซี อาร์ เจ แปด นะครับ คลิปนั้นก็ดูกันอย่างสนุกสนานเลยครับ แล้วก็มาคอมเมนต์กันจากหลาย ๆ ช่องทางนะครับ หลาย ๆ คอมเมนต์เนี่ยบอกว่าอยากจะดูส่วนอื่นด้วย เราจะบอกว่าเรามี footage อยู่เยอะแยะมากมายเลยครับ รวมถึงเรื่องของโตเกียวเองก็ตามจะมีเรื่องของโอเชโนมิสึนะครับ ถนนกีตาร์เราก็จะพาไปเดินดูด้วยเช่นกันครับ ยังไงติดตามนะครับ ปีนี้มีงานออกต่อๆยาวตลอดปีแน่นอน จะเป็นรูปแบบไหนบ้าง งานที่ทุกคนคาดไม่ถึง รับรองว่าคาดไม่ถึง ให้เดาก็เดาไม่ถูกครับว่า เราจะร่วมงานกับใครหรืออะไร บ้างนะครับ ขอบคุณมากครับ จากทวนไทยเดย์ทริป สำหรับคลิปการเดินทางล่าสุดของเรานะครับ กดดูได้ที่ playlist เช้าวันหนึ่ง ชิโมกิตาสวานส่วนเพลงและกีตาร์ playthrough แยกไว้เป็นหมวดหมู่เรียบร้อยแล้ว เข้าไปดูกันได้เลยนะครับ